น้าพันขา
หืม น้ามีแค่สองขาไม่ได้มีพันขาค่ะ
น้าใบให้มาตามไปทานข้าวค่ะ
อ๋อไป
ซึ่งกันเสมอ
ตะพัน วันนี้ไปไหนหรือเปล่าลูก
เปล่าครับ
งั้นไปกับแม่
คุณยายจะไปไหนคะน้องษาไปด้วย
น้องษาไปไม่ได้จ้าต้องอยู่บ้านกับน้าใบนะ
คุณแม่จะไปไหนเหรอคะ
แม่นัดกับคุณป้าเมตตากับหนูนาว่าจะไปทำบุญที่อยุธยากัน เดี๋ยวเขาจะเอารถมารับแล้วตาพันไปแต่งตัวสิลูก
ผมเอางานมาทำ ช่วงนี้งานผมยุ่งมากเลยครับ
อ้าว และไหนเมื่อกี้บอกแม่ว่าว่าง
ผมไม่ได้บอกแบบนั้นเลยเมื่อกี้คุณแม่ถามว่าผมจะไปไหนหรือเปล่าผมก็แค่บอกว่าไม่ไปแค่นั้นเองครับ
นะ ไปเป็นเพื่อนแม่หน่อยนะนะ
คุณแม่คะ ให้ใบไปแทนไหมคะ
ไม่ต้อง อยู่บ้านเลี้ยงหลานไปเลยเราอ่ะ
น้องษาก็อยากไป
อืมเดี๋ยววันหลังน้องษาค่อยไปนะจ๊ะ วันนี้อยู่บ้านกับน้าใบไปก่อน ให้น้าพันไปคนเดียวก็พอ
คุณแม่ครับผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยคุณแม่เพิ่งมาบอกเดี๋ยวนี้เองอะ
ไม่ต้องเตรียมตัวแล้วล่ะชุดนี้ก็หล่อแล้ว อ้าวมาพอดีไป
คุณแม่ครับ ผมมีงานต้องทำจริงๆครับผมไม่ว่างจริง
หืม แล้วเมื่อกี้พี่พันหายไปไหนมาเหรอคะ
ตาพัน
ผมไปเดินเล่นมานะครับ ขอตัวก่อนนะครับ
ตาพัน ตาพัน ตาพัน
คุณแม่คะเอาช้างมาฉุดอะพี่พันเขาก็ไม่ไปหรอกค่ะคุณแม่ไปเถอะ